สนับสนุนอะไรเงี้ย
Full turn วันนั้นบางคนดูแล้วยิ้ม บางคนดูแล้วขำ บางคนดูแล้วอาจจะหัวเราะเยาะ
ค่ะ
แต่สำหรับคุณการ full turn วันนั้นไม่ใช่ LGBTQ คนหนึ่งที่อยู่ดีๆ ลุกขึ้นมาทำอะไรที่ตัวเองอยากจะทำ
ค่ะ
แต่มันเป็นการประกาศชัยชนะของตัวเอง ว่าคุณได้กลายเป็นผีเสื้อที่โบยบินอย่างสวยงาม
ใช่
แม้กระทั่งการที่เราไม่ได้อยู่ในบ้านของเรา แล้วมีคนพูดว่า this is not your country คำว่า this is not your country อะสำหรับพี่มันแรงมากนะ
มาก
มันเหมือนแบบ นี่มันไม่ใช่ที่ของเธอ แต่พี่ก็อยากจะ พี่อยากจะพูดแทนทุกคนนะว่า พวกเราก็ภูมิใจว่าคุณสู้เขากลับด้วยคำว่า but this is me
ใช่ วันที่ก่อนที่หนูจะเซ็นนะคะหนูบอกว่าก็ this is me this is me ไม่ว่าหนูจะแพ้หรือชนะ this is me มันคือการดีใจที่ฉันทำไปเพราะว่าไม่ว่าฉันจะแพ้ฉันเคารพทุกๆการตัดสินใจของกรรมการไม่ว่าจะแพ้หรือชนะแต่ฉันก็ยังอยากจะเป็นคงความเป็นตัวของตัวเองที่ฉันภูมิใจของฉันอยู่
เหนือสิ่งอื่นใด คุณเคารพความเป็นตัวเอง
ใช่ค่ะ
และคุณไม่ยอมให้ใครมาพูดว่า อย่าเป็นตัวเอง
ใช่ค่ะพี่ได
สำหรับพี่ พี่ถือว่าคุณจิมมี่ประสบความสำเร็จแล้วนะ
ในความคิดพี่ไดคือหนูประสบความสำเร็จใช่ไหมคะเหมือนหนูเหมือนกันหนูมาไกลจากที่หนูคิดมากๆไกลแบบไกลมากๆเลยอะไกลแบบไกลลิบๆเลย
หากไม่อยากพลาดบทสัมภาษณ์ของบุคคลต้นแบบอย่าลืมกด subscribe YouTube MONO ยี่สิบเก้า ค่ะ